ผมจะมาอธิบายนะครับว่าลูกเดิมนะฮะ ลูกเดิมของ Sonic นะครับเดิมๆจากโรงงานเขาจะมีไซส์อยู่ที่กี่มิลนะฮะ ประสบปัญหานะครับ รถ Honda Sonic หรือ4จังหวะรุ่นต่างๆมีควันนะครับแล้วก็เครื่องยนต์รวนนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านๆทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่จะมาพูดคุยแนะนำนะครับปัญหา เครื่องยนต์รวนหลวมมีควันนะครับเช่นเคยนะฮะ อันนี้เป็นที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับรุ่น Honda Sonic นะฮะHonda Sonic 125cc นะครับ
Okay.
ผมจะมาอธิบายนะครับว่าลูกเดิมนะฮะ ลูกเดิมของ Sonic นะครับเดิมๆจากโรงงานเขาจะมีไซส์อยู่ที่กี่มิลนะฮะและเมื่อทำการคว้านจะมีลูกขยายมาที่กี่มิลนะฮะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งปันกันนะฮะไม่ได้ มีอะไรพิเศษมากมายสำหรับคลิปนี้นะแต่ก็อยากจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมเผื่อ ประสบปัญหานะครับ รถ Honda Sonic หรือ4จังหวะรุ่นต่างๆมีควันนะครับแล้วก็เครื่องยนต์รวนนะครับ สตาร์ทติดยากนะครับดับดับติดติดนะโอเคมานะครับไม่ต้องเสียเวลานะกดรับชมก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์และกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้าติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับและฝากติดตามทาง TikTok ด้วยนะฮะอีกมุมมองหนึ่งรูปแบบหนึ่งในการนำเสนอ คลิปต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ TikTok Y2K วิบากบ้านนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับที่เห็นอยู่นี้นะกลางจอนะครับอันนี้คือ ลูกสูบเดิมของ Honda Sonic นะครับ ลูกสูบเดิมของ Honda Sonic นะเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าไซส์เดิมของเขากี่มิลนะฮะทำการวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะมาอธิบาย เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ
Okay.
และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือประกับแคมนะฮะประกับแคมชุดกระเดื่องวาล์วนะครับและแคมนะฮะเป็นเดิมนะอันนี้เป็นเดิม 100% นะครับของ รุ่น Honda Sonic 125cc เลยนะฮะเป็นชุดประกับแคมกระเดื่องวาล์วและแคมนะฮะเดิม Honda Sonic โอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดหัวเครื่องนะฮะนะครับเป็นสปริงวาล์วนะฮะก้านวาล์วนะครับประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัววาล์วนะฮะตัววาล์วนี้ก็เดิมๆเลยนะครับสภาพโอเคเลยนะฮะนี่คือ พูดง่ายๆก็คือเอาภาษาแบบสุดโต่งก็คือห้องเผาไหม้นะฮะ มีวาล์ว2ตัวนะฮะวาล์ว ID และไอเสียนะครับเขาจะทำงานแบบ สัมพันธ์กันตาม step ของเครื่องยนต์นะครับ จุดระเบิดแล้วก็วาล์วไอเสียก็ดึงเอาไอเสียออกท่อไอเสียไปนะครับประมาณนี้นะฮะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องยนต์มากเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็อธิบายไปตามที่เท่าที่รู้นะฮะโอเคผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ มาชุดนี้นะครับก็คือชุดเสื้อสูบนะฮะเสื้อลูกสูบนะนี่นะฮะ เมื่อทำการจุดระเบิดลูกสูบก็จะมาทำการวิ่งอยู่ในรูนี้นะฮะรูนี้ตามไซส์ของลูกสูบนะครับและชุดแหวนลูกสูบนะโอเคนะครับ
Okay.
และชุดนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเสื้อสูบที่ทำการคว้านมาแล้วนะฮะคว้านมาแล้วนะเป็นเสื้อสูบแท้ของโซนิกเหมือนกันนะครับสามารถใช้แทนกันได้เพื่อความรวดเร็วในการซ่อมบำรุงรักษานะครับคือเป็นชุดสำรองนะครับของแท้เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องรอรื้อนะครับเราก็ส่งชุดนี้ไปที่ตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับให้โรงกลึงทำการคว้านตามไซส์นะครับ ตามไซส์ของลูกสูบนะฮะโอเคผ่าน และสำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็คือลูกสูบของ Honda Sonic เดิมนะครับ ความกว้างของลูกสูบ Honda Sonic เดิมเขาจะกว้างอยู่ที่58มิลนะครับมีความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่58มิลนะครับ เป็นขนาดลูกเดิมแท้จากศูนย์ Honda นะครับจะเป็นลูก58มิลย้ำอีกทีนะครับ และเมื่อเราทำการคว้านเสื้อสูบนะครับ คว้านตาม step นะครับก็จะขยายเพิ่มไปอีก1มิลนะครับ ลูกสูบขนาดที่ทำการเบิกมาใหม่นี้ก็จะเป็นลูกสูบขนาด59มิลพร้อมชุดแหวนนะครับ เพื่อให้เครื่องฟิตนะครับเหมือนใหม่เลยนะแล้วก็มีแรง torque เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าความกว้างของขนาดลูกสูบ ใหญ่ขึ้นนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้น1มิลนะครับความ torque ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นไปตามความกว้างของลูกสูบนะครับเพราะว่าแรงอัดก็จะเพิ่มขึ้นไปตาม step นั้นนะฮะประมาณนี้โอเคนะครับ
Okay.
ไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่นี้นะฮะ เพราะเบื้องต้นได้ทำการทดสอบแล้วนะฮะเครื่องยนต์มีความหลวมนะมีควันออกท่อนะครับและติดติดดับๆนะครับเครื่องรวนนะครับ ไม่เต็มที่ในการใช้งานนะครับก็ทำการ คว้านฟิตเครื่องนะครับก่อนส่งงานนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่พลาดคลิปปั้นคันนี้นะครับ Honda Sonic ตัด เชื่อมโครงใส่ชุดสี CRF 110 นะครับก็ย้อนกลับไปชมได้บนแถบหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานะฮะนะครับผมกดเข้า playlist เลยนะแล้วจบคลิปนี้ค่อยกลับไปย้อนชมนะครับ ครับถ้าชอบหรือมีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้ามาติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับ ฝากกดรับชมนะครับคลิปรวมปั้นนะฮะคลิปรวม Enduro สนุกสนานมันฮาสไตล์ Y2K วิบากบ้านและกิจกรรมต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Gotta say goodbye.